ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบหก ตุลาคม นายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยแถลงใน ห้า การประชุม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบแปด ไทยชื่นชมบรูไนที่ทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้อย่างดีเยี่ยม ภายใต้แนวคิด เราห่วงใย เราเตรียมพร้อม เรารุ่งเรือง โดยไทยสนับสนุนข้อริเริ่มต่างๆ ในปีนี้อย่างเต็มที่ เช่น ข้อริเริ่มอาเซียนชิล การส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจภาคทะเล กรอบเศรษฐกิจหมุนเวียนสำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งไทยพร้อมจะร่วมมือตามข้อริเริ่มเหล่านี้ให้เกิดผลสำเร็จและเป็นประโยชน์ต่อประชาคมอาเซียนในระยะยาว การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบเก้า ไทยเชื่อมั่นในภูมิปัญญาร่วมกันของสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ ที่จะหาวิธีการเอาชนะความท้าทายต่างๆร่วมกันได้ โดยคำนึงถึงความเป็นครอบครัวเดียวกัน มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพื่อบรรลุถึงสันติภาพและความสมานฉันท์ รวมทั้งกลับคืนสู่กระบวนการประชาธิปไตย เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเมียนมา และเพื่อสันติภาพ เสถียรภาพ และความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค การประชุมสุดยอดอาเซียน สาธารณรัฐเกาหลี ครั้งที่ ยี่สิบสอง ไทยแสดงถึงความพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียน และประชาคมระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการฟื้นฟูและการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งสนับสนุนบทบาทของเกาหลีใต้ในการสร้างสันติภาพที่ถาวรบนคาบสมุทรเกาหลี เพื่อให้คาบสมุทรเกาหลีปลอดอาวุธนิวเคลียร์และมีความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นต่อไป การประชุมสุดยอดอาเซียนจีนครั้งที่ ยี่สิบสี่ จีนเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจลำดับที่หนึ่งของอาเซียน ไทยยินดีในการรับรองเอกสารยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะดำเนินการตามกรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียน และพร้อมร่วมมือยกระดับ เอฟ ที เอ อาเซียนจีน และเร่งให้สัตยาบันความตกลง อาร์เซป เพื่อให้มีผลบังคับใช้โดยเร็ว ในยุค โฟร์ ไอ อาร์ เทคโนโลยีและเศรษฐกิจดิจิทัล เป็นกุญแจสำคัญในการประกอบธุรกิจและการดำรงชีวิตแบบ New Normal อาเซียนและจีนจะได้รับประโยชน์ร่วมกันจากความร่วมมือเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัล ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพของ เอ็ม เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพ และผู้ประกอบการท้องถิ่น โดยคำนึงถึงผลกระทบด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ ที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดด้วย และการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาครั้งที่ เก้า ไทยเน้นย้ำประเด็นสำคัญที่ทุกคนคาดหวังจากบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในภูมิภาค คือการทำงานร่วมกันของมหาอำนาจ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบ สันติ และเอื้ออำนวยต่อการฟื้นตัวหลังโควิด สิบเก้า โดยไทยหวังว่าพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งรวมถึงการจัดทำยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกฉบับใหม่ของสหรัฐ และหุ้นส่วนไตรภาคีด้านความมั่นคง หรือออคัส จะเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์ สนับสนุนความเป็นแกนกลางของอาเซียน และหลักการภายใต้มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก ซึ่งเป็นเป้าหมายร่วมกันของทุกประเทศ